สวัสดีค่ะ พบกับครูดา วาไรตี้เช่นเคยค่ะ ตอนนี้ครูดาพาพวกเรา ยังวนๆอยู่แถวเมืองมุกดาหารนะคะทุกคนมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ เราจะไปบ้านก๊อกก๊อกนะคะ <laughs> เออเราจะไปบ้านกกอกนะคะนำทีมไปแล้วนะโดยคุณนารานะคะ ช่องคุณนาราเป็น เอฟ ซี นะคะไม่มีช่องนะคะแล้วก็คันนำหน้าเรานี่คือ ช่องฟ้าใหม่ชาแนลนะคะกับคุณยายจำลองนะคะแล้วปิดท้ายด้วยรถครูดาวาไรตี้กับ ช่องอุตะพาลุยนะคะ เรากำลังจะไปบ้านกกอกกันนะคะคืนนี้เราจะไปนอนนะไปเล่นไปพักผ่อนหย่อนใจที่บ้านยายจำลองกันนะคะ ในใน เอฟ ซี มาถึงมุกดาหารนะทุกคน มันจะต้องค่ะมันจะต้องเลยค่ะเลยไปบ้านกกอกให้ถึงนะคะถ้าไม่ถึงกกอกมาตามคดีนี้ใช่ไหมถ้าเราไม่ไปกกอกก็เหมื่อนเรามาไม่ถึงนะคะทุกคนถ้าใครเป้าหมายสิบเก้า
ใช
ยี่สิบใช่ไหม มันต้องถึงกกอกค่ะทุกคนนะคะ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะเริ่มจางๆหายๆไปนะคะไม่รู้อีกกี่เดือนนะคะที่เราจะต้องได้วนมานะหากันอีกเนี่ยนะคะก็เลยพากัน ไปเที่ยวบ้านกกอกดีกว่านะคะ เขาจะแวะปั๊มเชลนะคะทุกคน ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวรถคันแวนนะจะเติมน้ำมันนะคะส่วนของครูดาครูดาเติมเต็มถังมาไว้เมื่อวานแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำไหม จะเข้าก็รีบเข้าเลย ไม่งั้นก็จะแวบๆรอเขาในร่มนี่ก่อนนะ ก็
เอ๊ะที่นี่ไม่มีร้านขายของชำเนาะ
เดี๋ยวดูก่อนวนก่อน
มีเซเว่นไหมไม่มีเนาะ
ไม่มีปั๊มเชลไม่เออปั๊มเชลนี้ไม่มี
ไม่มี อยากได้ชาโออิชิซะหน่อย
อ๋อไม่มีไงเดี๋ยวก่อน
อืม
อืม
เข้าห้องน้ำยังไม่เข้าหรอกเดี๋ยวค่อยเข้า
เออแปลก แปลกปั๊มนี้ไม่มีร้านเฮ้ย
เออไม่มีร้านเลย
มี มันมีแต่ร้านอันนี้ปิดไปแล้วน่ะ
อืม
เออไม่มีเออนั่นไงเซเว่นเอาไม่ได้ข้ามถนน
ข้ามถนนไม่ได้
ไม่ให้ไป
ไว้ก่อนไว้ก่อนไม่เป็นไรหรอก
กินน้ำนี่แหละนะบริสุทธิ์
กิน ไม่ไม่กินไม่กินชาแล้วแบบว่ามันไม่ขาดคาเฟอีนไง
อ้าว
มันไม่กระชุ่มกระชวยตื่นเต้
แล้ว ไปไหนอ่ะ
ตื่น
นั่นรถพี่ทิพย์อ่ะ
ไม่รู้ ไม่มีเบอร์อะไรสักอย่าง
เขาไม่ได้เติมน้ำมันนี้มั้ง
อืม
อ๋อแซงเขาเติมปตทไปตั้งข้างหน้านู่น อืมอันนี้ปั๊มเชียว หรือว่าจะไปปตท
แล้วแต่เลย
ไม่จะได้ไปซื้อไง เฮีย เฮีย เจ๊ไปปั๊มปตทเหรอโอเคเดี๋ยวไปนะเพิ่นจะแวะเซเว่นโอเค ไป เขาเติมปตท ของเฮียเติมปั๊มเชลปตทคืออยู่ กินโออิชิแล้วชื่นใจมันบอก
ใช่ กินโออิชิแล้วจะตื่น
รถอะไรอ่ะ
รถรถธรรมชาติรถสีปะสีเขียว
อ๋อ มันจะเสียงเข้าของหนูเนี่ยพี่เออเออเออขออนุญาตเดี๋ยวเอาสักคลิปเดียวพอแล้วนะ
เหรอ นั้นนั้นปิด นั้น ไม่ไม่เออไม่ไม่ไม่เป็นไร
อ่า
ปิดก่อน
โอเคนะคะ เอฟ ซี กลับมาใหม่ค่ะ <laughs> นะตอนนี้ครูดาวาไรตี้นะช่องอุตะพาลุยฟ้าใหม่ชาแนลนะคะแล้ว เอฟ ซี ตัวยงนะคะคุณฟ้าใหม่ ช่องฟ้าใหม่แล้วก็ เอฟ ซี คุณนารานะ แล้วยายจำลองนะคะเราจะพากันไปเที่ยวบ้านกกอกนะคะก่อนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาของแต่ละท่านนะคะกทมเป็นหลักนะคะตอนนี้นะคะพา เอฟ ซี ไปเที่ยว บ้านกกอกก่อนนะเพราะเขายังไม่เคยได้เห็นได้ชมนะคะอ่า โอ้ไฟแดงเก้าสิบห้าวิ เดี๋ยวจะไปปั๊มปตทข้างหน้านะคะเมื่อกี้ปั๊มเชลนั้นรถของคุณนาราเติมน้ำมันปั๊มเชลนะคะ ส่วนปั๊มปตทอยู่ข้างหน้านะเราจะใช้เส้นทางมุกดาหาร เต่างอยนะคะมุกดาหารสกลเต่างอยนะคะ แล้วก็เข้าบ้านกกอกนะคะไม่ได้ไปเส้นดงหลวงที่ครูดากับคุณวิเชียรเคยไปนะคะอืม แล้วก็จะเป็นครั้งแรกค่ะที่ครูดาจะได้ขับรถ ไปจังหวัดสกลนครแล้วก็ไปบ้านกกอกนะคะทุกคนนะทุกครั้งที่ครูดาไปคือนั่งรถคุณวิเชียรไปค่ะไม่ได้ขับรถเองนะคะ อืม อ่าขอเรียกทริปนี้ว่าเป็นทริปส่ง เอฟ ซี เนาะ อ่านะ ส่งไอพา เอฟ ซี เที่ยวกกอกดีกว่านะคะอ่า อย่างน้อยครูดาคิดว่านะ ถูกต้องแล้วนะที่ เอฟ ซี มา ฟังการตัดสินคดีความนะคะอ่าน้องชมพู่นะคะแล้วก็ไป ชมบ้านกกอกนะอย่างน้อยก็ไปหาน้องชมพู่นะคะที่วัดผาแอกนะคะอ่านะไป ไป ทักทายน้องชมพู่ก่อนเนี่ยไปทำบุญให้น้องชมพู่อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แยกย้ายกันนะเข้ากทมกันเข้าโคราช นะนางรองหนองกี่นะคะ มุกดาหารวันนี้ร้อนมากนะคะท้องฟ้าโล่งนะคะ ท้องฟ้าโล่งมากๆนะคะ เดี๋ยวคุณอาก็อาศัยว่านะพา เอฟ ซี ดูเส้นทางด้วยนะคะจากนี้เส้นทางนี้แต่ว่าเส้นทางนี้หลายครูดาถ่ายหลายครั้งแล้วแต่ว่ายังไม่เคยขับรถ ไกลเลยจังหวัดมุกดาหารนะคะทุกคนนะคะวันนี้จะขับเข้าถึงสกลนครเต่างอยเลยนะคะอ่านะคะ ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกครูดานะคะที่เอารถมาใช้เนี่ยอยากที่ได้ขับรถข้ามไปสกลนะคะทุกคนนะคะอ่าก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของครูดาวาไรตี้ด้วยนะพี่อูนะ <laughs> นะ
เออเออ
เนี่ย ยังไม่เคยขับเองนะทุกครั้งีนั่งกับรถคุณวิเชียรไง
ด ดีมากเลย จะเออได้ได้ฝึกได้ฝึกกับรถทางไกล
อืม เห็นไหม อืม จะได้เรียนรู้เส้นทางนะเผื่อว่ามี
ใช่
F ทรง เอฟ
เออใช
ซี ต่อไปอ่ยากไปเต่างอยไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ไปบ้านกกอกเนี่ยนะ
ยังยังอู้อ่ะทำทำช่อง YouTube มานานแล้วแต่มันเป็น
อ่า
YouTube เกี่ยวกับเพลงตอนนี้ก็จะมาทำเป็นอุตตะ
อ่า อ่า
อ่าทำลาอ่าพาลุย
อ่า ลุยเที่ยวลุยกิน
ลุยก็ได้ลุยทุกอย่างอะลุยเที่ยวลุยกินลุยทำงาน
ว่าไปอืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเอ่อมันมีหลากหลายไงก็เลย แยกออกมาอีกช่องหนึ่งเพราะว่ามีช่องหนึ่งเป็นเป็นเพลงอีกช่องหนึ่งสอนคอมพิวเตอร์
อ๋อ อ๋อ
มันมันแยกกันออกไปทีนี้ทีนี้ก็ มาที่นี่มี
มีแอดมิน มีแอดมินช่องอยู่ใช่ไหม
มันจะเป็นเอ็นจะเป็นเอ็นเองหมดเลย
มีหลายช่องเนี่ย อ๋อ อย่าลืมอย่าอย่าเผลอเอาข้อมูลไปลงผิดช่องนะ
เอ่อแล้วตอนนี้ตอนนี้ก็จะยุบเหลือช่องเดียว
นะ อืม อ๋ อ
เป็นเป็นพาลุยเฉยๆ
อืม
แล้วเพราะว่าอ่าโค้ชอะแนะนำว่าควรจะทำช่องเดียวให้มันดังก่อน
นะ อ่านั่นแหละนะโคดาเลยเหลือช่องเดียวแล้วตอนนี้เหมือนกันนะ
ให้มันปังไปเลย ใช่ ตอนแรกจะทำแยกกันเพราะว่าบางคนอยากได้ความรู้คอมพิวเตอร์ได้ไม่ต้องมานับค้นหาไง
อ่า อืม
ไม่นั้นจะต้องค้นหาแต่มันน่าจัดกรุ๊ปได้เนาะ
อืม
จัดกรุ๊ปว่ากรุ๊ปเนี้ยเป็นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ก็เริ่มแรกเนี่ย ตั้งช่องมาก็เลย
อืม
มีเพลงให้กำลังใจก็ส่งถึงให้แม่น้องหมดเลยเป็นเพลงให้กำลังใจผู้คนและสังคม
อืม อืม
ก็แอดแท็กมาที่ แม่สา ให้กำลังใจ
นี่หน้าทุเรียนเนี่ยโคดาน้ำหนักขึ้นตรงนี้แหละ ตลาดโคกสุวรรณศูนย์รวมผลไม้ อ่า โอเคเดี๋ยวเราจะไปแวะปั๊มปตทข้างหน้านะคะ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลักนะคะทุกคนนะจากนครพนม จนถึงอุบลราชธานีเส้นทางนี้มีชื่อเรียกว่าถนนชยางกูลนะคะ เป็นถนนสายใหม่นะคะ เป็นเป็นถนนที่เชื่อมกันนะเป็นถนนสายใหม่ซึ่งถนนถ้าเป็นถนนสายเก่านั่นก็คือที่เลาะริมน้ำโขงค่ะนั้นที่มุกดาหารนะคะนั่นคือถนนเส้นเก่านะจากมุกดาหารเลาะริมโขงไปแล้วก็ ไป ถึงอำเภอธาตุพนมเงี้ยนะคะทุกคนถึงธาตุพนมแล้วก็เข้านครพนมเงี้ยนะระยะทางจากมุกดาหารธาตุพนม ห้าสิบกิโลนะคะ อ๋อไม่ใช่ แล้วจาก ธาตุพนมไปอำเภอเมืองนครพนมก็อีกประมาณห้าสิบโล ถัวเฉลี่ยแล้วก็คือประมาณร้อยกิโลเมตรนะคะ ปตทอยู่ข้างหน้าเลยค่ะไปอูเตรียมจะซื้ออะไรเตรียมลงครูดาไม่ลงนะ
ซื้อชา จ้า
หรือว่าเดี๋ยวดูก่อน <laughs>
เราไม่ต้องกลัวเรามีมือถือมีเงินอยู่ในนี้แล้ว
ไม่ไม่ถ้ากินกาแฟแล้วครูดามันเมื่อคืนน่ะเพราะกินกาแฟบ่ายไงมันไม่หลับ
ใช่แล้วเก็บไปเอ็มแล้ว
ตาแข็ง โอ้รถเลี้ยวตรงนี้ เราก็นึกว่าเขาจะไปเลี้ยวปั๊มนะคะ เดี๋ยว ลืมลืม อ่า โอเคมีที่จอด แต่ไม่เข้าห้องน้ำใช่ไหม จอดหน้าเซเว่นเลยนะ
เดี๋ยวนะเซเว่นยังไม่ปวด
โอเค เดี๋ยวเด้อแป๊บนึงมันยังไม่ปลดล็อก อ้าว ถึงแล้วนะคะเซเว่น
เซเว่น
นะ
เซเว่นเราใช้อันนี้
ท้ายสุดของอำเภอเมืองมุกดาหารแล้วนะคะเดี๋ยวนะตอนนี้ รถ ฟ้าใหม่ชาแนลเขามาเติมน้ำมันปั๊มปตทนี่ส่วน รถของ คุณนารานะไปเติมน้ำมันที่ปั๊มเชลในเมืองนะเราก็เลยล่วงหน้ามาก่อนนะคะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะครูดาและช่องครูดาวาไรตี้ก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะกับคลิป การแนะนำการเดินทางของช่องครูดาวาไรตี้วันนี้จากมุกดาหารไปบ้านกกกอกนะคะโดยใช้เส้นทางมุกดาหารสกลนครเต่างอยบ้านกกกอกนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ